เคครับผมแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ Monster Hunter สี่ Ultimate กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะสำหรับซีรีส์ของ สี่ Ultimate นะฮะ แล้วก็ไม่ได้แตะไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย ก็หลังจากมาถึงเมืองจะเรียกว่าเมืองได้ไหมมันเหมือนถ้ำมากกว่า แล้วก็ พักปิดยาวไปเลยเพราะว่าไปเล่นพวกสามไตรสามเอ่อ Portable Third เพราะว่ามันค่อนข้างไปได้ไกลกว่าพวกภาคนี้ไงแล้วก็เล่นหลายภาคมันก็เลยเหนื่อย แต่ว่ามันก็เป็นเพราะผมเองแหละสรรหาไงแล้วคนเป็นคนเบื่อง่ายด้วย เบื่อแล้วก็ไปภาคนู้นแล้วก็กระโดดมาภาคนี้มั่งเบื่อแล้วก็มากลับย้อนไปสลับไปผัดกันมาโอเคก็พูดมากละมาสำหรับวันนี้ผมก็จะสู้กับมันก็ไม่มีตัวเลือกเยอะแหละมันมีอยู่ตัวเดียวอะที่เหลือมันเป็นตัวซ้ำไงเดี๋ยวผมไปค่อยค่อยไปสู้นอกรอบเอานะเจ้าเทสึคาบ้านะฮะไม่รู้พร้อมหรือเปล่านะชุดก็เป็นชุดปุดแร่ชุดชุดขุดขุดเหมืองแล้วก็ดาบแจ็คกี้โง่ๆมียาปั๊มอยู่นะผมว่าน่าจะยาปั๊มมีเนื้อมีของโอยจิปาถะโอ้น่าจะมีกล่องเก็บเอาเข้าก่อนไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะน่าจะเพียงพอเดี๋ยวกินข้าวแมวก่อนอะแท็ก stamina นะเอาอันนี้ดีกว่านะเลือดไม่ต้องก็ได้เอ้ข้ามเลยเลือดมันก็สำสำคัญแหละแต่ว่าช่วงแรกมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคนะไปเพราะนั้นช่วงแรกผมว่าเอา stamina ดีกว่านะบวกตั้งห้าสิบกับ attack แล้วมันอยู่ไหนนะผมไม่เคยสู้ด้วยเทสึคาบ้าเนี่ยใช่แล้วถ้าให้ผมเดานะจากความรู้สึกผมว่าน่าจะเป็น map แปดนะเพราะดูกว้างที่สุดละความกว้างของ map เบื่อแล้วเล่นดาบใหญ่กับ Switch Axe อะดาบโล่กันบ้างดีกว่านะแต่แค่ว่าเรื่องในการตัดหางหรือตัดชิ้นส่วนบางอย่างมันก็อาจจะไม่เข้ามือผมนะเพราะว่าถ้าจะเน้นพวกตัดหางหรือชิ้นส่วนนี่มันต้องใช้อาวุธพวกนั้นนะถ้าดาบโล่นี่ผมถนัดเลยจริงๆอ้าวว่าอยู่แบบไหนอะสี่กับหกนะไป map ห้าแล้วกันอ้าวจอยเป็นไรแหละอยู่ดีก็เจ๊งแล้วจอยใกล้ใกล้จะเจ๊งละในเวลาซื้อใหม่ฮึบอ้าวสรุปมันคือ quest ของมึงไหมเนี่ยเทซึคาบ้า วอต โอ้อุตส่าห์กินข้าวแมว เดี๋ยวลิตก็หมดหรอก เฮ้ย map เก้าหรอ บ้ากระมังสังคัง ขอดู quest ดิ มึงบ้าละมึงกวนละโอ้ map เก้ากูดีนะเลือก stamina มาถ้าคือถ้าเกิดผมกินเนื้อนี่คือเสียไปเลยนะก็คือไม่แบบเสียโดยใช่เหตุเลยเสียไปกับการวิ่งหามอนเนี่ยโอ้ my god มาโผล่หัวออกมา โหแล้วชุดเราอะ ยังกรากเลยชุดขุดแร่ขุดเหมืองซะด้วยแม่ เหมือนจะมาฟาร์มนะแต่ไม่ใช่ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก อุ้ย เอ้า กูทำไปทำไมกูทำไปเพื่ออะไร เฮ้ย เฮ้ยวาย เราไม่สามารถใช้สูตรแบบโดดฟันได้แล้วนะ เออภาคเนี้ย ไม่มีโดดฟันแล้วนะ ถ้าจะโดดก็ต้องแบบเนี้ยขึ้นเนินเอาอะ โอ้ใช้ไม่ได้วะเราไม่สามารถใช้ท่าฟันในการบุ้งเคลื่อนที่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ย เออ โอ้ยโย เฮ้ย เฮ้ยโอเค ตกใจหมดเลย กูก็ลืมแล้วสรุปโอ้ลืมไปว่ามันมีสลับปุ่มด้วยนะ อ่ะ กดผิดอีก เวรกรรมเออ ถ้าคมเหลืองมันมันจะเด้งไหมเนี่ย สำหรับช่วงแรกๆเนี่ยดูดิลองดิ โอเคไม่อยู่ไม่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แสดงว่าตัวนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีส่วนที่แข็ง หรือเปล่า เอาเหนื่อยดิ มึงเคลื่อนที่อย่างนี้โอ้ยโอ้โห เรียบร้อยดิโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เอ้ย เวรกรรม กูรู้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  เอาละในเวลาใช้ตัวนี้ละ โอ้โหแล้วทีนี้ก็วิ่งยาวกันเลยสิครับเนี่ยรออะไรอะ เทซึคราบ้าฉันมาแล้ว แต่ทำไมต้องมาแมปนี้ด้วยเพราะมันมีไอตัวเชี่ยนี่อยู่ไงล่ะ อะไรล่ะมึงก็เออ โอ้โหแล้วมาตีโคตรแรงเลยพระเจ้าเหา ช่วยลูกด้วยเคี้ย แล้วชุดเราบางด้วยไงประเด็นมันอยู่ตรงเงียแหละ ไม่ค่อยถึกใจเลย เดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมันจะทำอะไรกับหิน โอเคกัดโชว์เหรอ เชิดไก่ให้ลิงดูประมาณนี้เปล่า โว้ว โอ๊ยอยาก กูก็จะกิ้งออกมันก็ยังจะกิ้งเข้าใต้ท้องมันเนาะ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห ไม่อยากโดนซ้ำสองแล้วจะเข็ดแล้ว นี่ไงโอเค มันกระแทก ขวาซ้ายขวาแน่หันหน้าหามันด้วยโอเค เฮ้ย ใจหมดมันทำอะไรเลย ไม่เตรียมกันก่อนเลย ไว โอ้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  no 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 เอาหินออกไปได้ไหมเออ เฮ้ยอึ๊บ โอเคได้อยู่ เรื่องไม่แล้วโอ้โห มึงจะทำกูตายไอ้เหี้ย เมกาเมกาอย่างนี้ต้องเมกาตอนแรกกะจะเก็บเอาไว้ใช้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ ตัวเราบางอยู่ด้วย อุ้ยมองอะไรไม่เห็นละ ปกติจอเกมมันก็ยิ่งเล็กอยู่แล้วด้วยต่อให้เราขยายเท่าไหร่มันแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความกว้างมันอะมันก็ไม่มันก็ไม่ได้กว้างขึ้นอะอืมแค่ขยายจอมันก็ไม่ได้หมายความว่าจอมันจะกว้างไง มันก็มันจอมันก็ยังแคบเท่าเดิมมาแหละ เอา พินบอลมาเตรียมไว้เลย น่าจะใกล้หมดดิแหละ นี่ไงจริงๆด้วยแม่งเฮ้ยพูดไปทางขาดคำ เทซื้อครับบ้า อยู่ไหน แล้วมึงมาอยู่อะไรที่แคบๆวะ บ้าบ่อยชาย อ้าวมันพ่นพิษได้ด้วยเหรอวะ โอ้ my god เฮ้ย มีโป้งเหน่งเมื่อตะกี้นี้ โอ้ ไม่สามารถทำให้มันล้มได้เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห มึงแข็งจังวะ แล้วมึงเหนียวจังละเพื่อน ไอ้นี่คุมยากว่ะ คุมยากเจ๋งคุมยากเจ๋งเฮ้ยเออช้าละช้าละไอ้เหี้ยเออได้อยู่ได้อยู่พอได้เออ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  ต้องอย่างนี้สิวะ อาจจะ โอเคไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคกินไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนมันจะกระเพกใช่ไหม อุ้ย หมดดินได้ด้วย มันก็กำลังมาทางเรา อย่ามาทางนี้ แสดงว่าน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่หลับไม่จำจริงๆ อืม ตัวมันไม่ค่อยมีที่ให้รอดเลยนะ ปกติ เออ เหมือนจะรอดไม่ ไม่ ไม่ค่อยจะพ้นเลย มากลับไปที่เดิม กลับสู่โลกที่ฉันอยู่ ที่ไม่มีความวุ่นวาย
Nope.
โอ้โห แล้วแม่งโคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว แล้วแมวกูก็เดี้ยงมาแล้วด้วย ไม่มีโอกาสให้ได้กินยาเลยวะ เฮ้ย โอเค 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 ยอม ยอม โอเค เรียบร้อย คิดถึงแล้วอยากกินต้มอึ่งเลยวะ ต้มอึ่งอะนะ ใส่บีบ มะนาวพริกป่นนะ อืม เป็นตาแซ่บเลย อ๋อ นี่ไง กดชาร์จได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องหัดด้วยนึง ชาร์จได้แต่ไม่ได้ชาร์จเยอะ เหมือนดาบใหญ่ ได้ ได้ พอเป็นแบบ damage ไม้ตายได้อยู่ โอเค เดี๋ยวจำจำไว้ ขอดูอาวุธแล้วก็ชุดเทสึคาบ้าหน่อยดิ มี quest อะไรใหม่ๆขึ้นมาไหมขี้เกียจสู้กับมอนเดิมๆมาดิ ถ้าสู้เพื่อที่จะฟาร์มชุดมันก็อีกเรื่องไง ถ้าสู้ซ้ำมันมันไม่ค่อยอยากสู้ซ้ำเลยวะ ไม่งั้นอาจอาจอาจจะต้องคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านนะ โอ้ นี่ไง ซันโตคุ ขอดูเลย เฮ้ย นี่มันมีดทำอาหาร เอ้ย ลองซอสสวยว่ะ มีธาตุไหม ว้าย เงียบกริบ ไม่มีนะ ดาบโล่ของเทสึคราบ้านะ อ๋อ อันนี้ อันนี้แคป อันนี้แคป เฮ้ย ขอดู จึ๊บ เอ้ย เฮ้ย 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 ทั้งสวยทั้งเท่นะ แต่ดู บวกอะไรแหละ อ่า อันล่างเป็นของเทสึคาบ้าใช่ไหม บวก defense กับเลือด เอา ซื้อครับ ผมซื้อครับ ผมซื้อ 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 บอกเลย โอ้โห กูซื้อ กูซื้อครับ เดี๋ยวกู กูฟาร์มแน่ ใช้ดาบโลสู้นี่แหละ กูฟาร์มแน่ กูฟาร์มแน่อาทิตย์เจอกู เจอกูไปนอนแล้ว ตัวละครต้องการพักผ่อน ผมเองก็เช่นกัน โอเค ผมสำหรับ part นี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปฟาร์มเทสึคาบ้านะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปผมก็ว่าน่าจะได้เห็นเซตของเทสึคาบ้าแบบเต็มตัวละ See you again next time ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ